ขวัญอุษามณีพร้อมแต่งหวานใจคนใหม่ลานอยากเป็นเจ้าสาวแล้วออกมายอมรับว่าตอนนี้หัวใจกำลังกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งมีคนรู้ใจใหม่แล้วแต่ไม่ขอเปิดตัวเป็นใครนางเอกขวัญอุษามณีเจ้าตัวยอมรับรักครั้งนี้แฮปปี้ดีพร้อมแต่งมากๆที่สำคัญคุณแม่แอ๋วไฟแดงฝานเขียวตลอดเพราะว่าตอนนี้ก็อายุเยอะ33 ปีแล้วความรักก็ดีค่ะแต่ยังไม่พร้อมเปิดตัวอยากจะบอกว่าในวันที่มั่นใจเขาจะเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตเราจริงๆขวัญเองก็33 ปีแล้วตอนนี้คุณแม่เองก็ไฟเขียวเขาก็อยากให้ขวัญแต่งงานขวัญเองก็อยากแต่งและอยากมีชีวิตคู่ที่พึ่งพิงได้แต่ต้องดูตามความเหมาะสมถ้าถึงเวลาขวัญก็อยากจะบอกก็อยากจะให้ถึงวันนั้นเร็วๆแต่ขอชัวร์ก่อนถ้าเรารีบร้อนมากเกินไปอาจจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังก็ได้เรามีเป้าหมายกับตัวเองอยู่แล้วถ้าหาคนที่เข้ากับเราไม่ได้ก็อยู่คนเดียวขวัญเลยทำงานเยอะเพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองได้แต่ว่าถ้ามีอีกคนมาดูแลเราก็จะเป็นผู้นำในชีวิตของเราได้ดีเราก็จะยินดีไปตลอดซึ่งกับคนคนนี้ก็คบมาประมาณปีกว่าแล้วค่ะทุกวันนี้ขวัญมีเขาเขาก็มีขวัญเช่นเดียวกันขวัญเองก็รู้สึกดีถามว่าคาดหวังไหมกับวันที่เขาจะคุกเข่าขอแต่งงานก็ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นแต่คือรอแล้วกลัวหายหลายอารมณ์หลายอย่างอายุ 33 ปีอยากมีความสุขแต่ก็กลัวความผิดหวังด้วยเช่นกันขวัญอุษามณีออกมาเผยกับทางสื่อหลังให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นความรักซึ่งงานนี้เธอออกมาเผยเลยค่ะว่าคบหนุ่มนอกวงการมาได้1 ปีแล้วตอนนี้ก็พร้อมแต่งงานนับว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ถูกจับตามองอยู่หลายครั้งไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไปทิศทางไหนแฟนๆก็พากันตามติดตามไปตลอดขวัญอุษามณีล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อประเด็นสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้เธอยังเผยอีกว่ากำลังคบกับหนุ่มนอกวงการมาได้แล้ว1 ปีมีเป้าหมายกับตัวเองอยู่แล้วจะหาคนที่เข้ากับขวัญไม่ได้จริงๆก็จะอยู่คนเดียวทำงานเยอะๆเพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองได้แต่ว่าถ้ามีอีกหนึ่งคนมาดูแลเป็นผู้นำในชีวิตได้ดีและยินดีตลอดไปก็จะดีมากซึ่งตอนนี้ก็คบกับคนนี้มาแล้ว1 ปีกว่าๆทุกวันนี้ขวัญก็มีความรู้สึกดีกับเขาถ้าถามว่าคาดหวังว่าที่อีกฝั่งจะคุกเข่าขอแต่งงานไหมก็ไม่ได้คาดหวังรอแต่ก็กลัวหลายอารมณ์หลายอย่างอายุ33แล้วอยากจะมีความสุขแต่ก็กลัวผิดหวังด้วยเช่นเดียวกัน